ดูว่าสงครามเป็นยังไง แต่อีหมอปลายมันดู หมอดูมันบอกไม่มีเลือกตั้ง บอกไม่มีเลือกตั้งมันมันเจออุบัติเหตุฟ้าผ่า มันเห็นคนใส่ชุดเขียวมา แล้วก็ตอนนี้ข่าวลือเขาบอกนายกพระราชทาน เป็นนายกพระราชทานไม่ได้เลือกตั้งหรอกเป็นนายกพระราชทาน มันมีสงครามจะเลือกตั้งได้ยังไง ประชาชนอพยพตั้งหนึ่งล้านคน ทหารบาดเจ็บนอนอยู่ในโรงพยาบาลตั้งเกือบห้าร้อย ตายตอนนี้สิบหก แล้วมีประชาชนตายอีกบาดเจ็บอีก รู้หรือเปล่าบ้านประชาชนเสียหายตั้งเกือบร้อยหลัง ที่มันยิงระเบิดมา นี่มันยังไม่จบนะมันยังมันยังยิงต่อสู้กับเราที่ตรงฐานบ้านชำรากนะ แล้วก็ปราสาทตาควายเรายึดได้มันไปยึดปราสาทตาเมืองทมมันบอกว่าตาควายโดนระเบิดเละมันไม่เอาแล้วมันจะเอาตาเมืองทมตาเมืองทมสวย <laughs> เขมรเนี่ย โอ้ มันไม่จบง่ายๆนะ มันถึงกับจ้างนักรบ นักรบนี่เก่งนะรบในยูเครนกับรัสเซีย เป็นนักรบรับจ้างที่เก่งจากต่างประเทศอะพวกยิวอะ น่ากลัวมากเข้ามาเนี่ย ตอนนี้ฝังตัวอยู่ในไทยกำลังจะก่อวินาศกรรมเราต้องช่วยกันดูแล ถ้าเราเห็นต่างด้าวไม่ว่าจะประเทศอะไรอะทำไม่ดีไม่ได้ถ่ายคลิปมันส่ง location ส่งแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเลย รู้หรือเปล่า พวกเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลบ้านเมืองของเรา เข้าใจไหมจ๊ะ อืม